สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี Identity V คืนนี้ภูมิใจนำเสนอ สมรศรีใน skin ผู้เสี่ยงโชค
สีแดงค่ะสมอนสีชอบสีแดงงั้นก็ดื่มเข้าไปเลยละกันวายพระบิดา โอ้ รสชาติเหมือนขี้
I pulled a Chi-Chi. Lost fifty fifty.
ฮัลโหล สวัสดีชาวอาณาจักรชนิดทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกับคิวในเกม Identity V แล้ววันนี้นะคะเราจะมาเล่นรีวิว skin ใหม่ของคุณหมอนั่นก็คือผู้เสี่ยงโชคที่เพิ่งเข้ามาในลูกแก้วนี้นั่นเอง โอ้ยสตาร์เดอหล่อนเนี่ยไม่ได้ไปเล่นรีวิวฉันนานเลยนะคิดถึงจุงเบย
เฮ้ยเราก็คิดถึงเธอเหมือนกันนะสมรศรีเธอน่ะเป็นเมนเราสมัยเริ่มเล่นเกมนี้เลยนะ
สตาเดอ
สมรศรี
สตาเดอ
สมรศรี
สตาเดอ
สมรศรี
โอ้ยลำไยกี้
เอาล่ะได้ห้องสักทีนะคะทุกคนแต่ว่านี่มันด่านสวนสนุกฐานแสงจันทร์โอ้โหขอร้องล่ะเวลามารีวิว skin ทีไรเนี่ยไม่เคยได้ด่านแคบๆกับเขาเลยกระจิตกระใจเนี่ยจะออกแต่ด่านกางเกงให้กับสตาร์เดออย่างเดียวเลยแล้วดูสภาพน้องเนตี้คิวคิวนัทมันใส่ชุดแดงแล้วดูแต่ละผู้แต่ละนางมันใส่ชุดดำมาไว้อะไรคิวแล้วนั่นน่ะกูยังไม่ตาย โอ้ไอเด็กบ้าพวกนี้มันแช่งคิวทางอ้อมทุกคน โหลดเข้า map มาเป็นที่เรียบร้อยกับสวนสนุกทานแสงจันทร์ โอ้ว้าวเกิดตรงม้าหมุนซะด้วยงั้นก็เข้าเครื่องเลยแล้วกันตรงนี้มาปั่นกันเลย
หมอสีขออนุญาตปั่นนะคะแต่งตัวสวยๆมาแบบนี้ได้ปั่นเฉยเลย
อะอะอะจะว่าไปเอ้า hunter มาแล้ว skin สวยๆสีทองของเรานี่มันล่อตาล่อใจ hunter ขนาดนั้นเลยเหรอเมื่อกี้เนี่ยเห็นแวบๆเหมือนจะเป็นลีโอปะแกลีโอปะไหนดูซิโอเคลีโอจริงๆด้วยโอ้โหใส่ skin มาซะน่ากลัวเชียวพี่ โอ้ต้องรีบเข้าไม้แล้วเข้าไม้ข้างหน้าน่าจะทันนะถ้าทันเนี่ยก็พับไปก่อนเลยแล้วกันหนึ่ง
อ่ะแล้วก็จุดเทียนแล้วมาเวียนวน
เอ๊ะตรงนี้นี่มันหมดในรอบหนึ่งไหมแกฉันไม่ได้เล่นไอเดนดานแล้วฉันก็เบลอเหมือนกันโอ้ยเมื่อกี้ไฟแดงจอดถูดยังไงเนี่ยทันไหมสตาร์เดอร์สตาร์เดอร์เข้าไม้สตาร์เดอร์วิ่งเข้าไม้ตีไหมตีไหมเออตีแล้วก็กลับไปพับ อุ้ยแม่ <laughs> พับช้าเกินไปขอโทษค่ะจะไม่ทำอีกแล้วดูขอโทษ หาที่แวะจิ้มนมแป๊บหนึ่งขอจิ้มนมหน่อยขอโอ้โหแล้วเอาแก้วไวน์มาจิ้มแขนตัวเองขอร้องล่ะทันไหมเนี่ยทันไหมทันไหมทันโอเคได้อีกแผลนึงได้อีกแผลนึงโดนเนี่ย เจ็บจุงเบย ไม่ข้างหน้ามีไม้ใช่ไหมขอเข้าไม้ไปฉีดนมหน่อยเอาแวะจีหมุยพ่อมาแล้วขอพับไม้แต่ว่าตอนนี้ขอนกนกได้ไหมไออิงส่งนกไปพี่หน่อยเอิงมันจะปิ้ง โอเคโอ้ยดีนะนกมาได้ทันเวลาพอดีเหมือนกับรู้ใจ ก็ถ้ามาไม่ตรงเวลาเมื่อกี้คิวก็คงจะด่าอยู่อะเพราะคิวเป็นคนขอเองนกตัวเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ยมันส่งรากแยกออกมาเราต้องฉีกออกมาแล้วจะตุยก่อนเข้าไม้ไหมเนี่ยไม้จ๋าช่วยด้วยไม้จ๋าอุ้ยเกือบเกือบเกือบโอ้ไม่มีไม่มีเลยเจ้าค่ะไม่มีที่ให้พักฉีดนมเลยเจ้าค่ะแหกทุกอย่างข้ามหน้าต่างมาแล้วโอ้ยติดสปินพอดีเลยพอดีเลยสปินช่วยชีวิตสปินช่วยชีวิตเวอร์มีไม้ตรงไหนให้เล่นอีกเนี่ยเหลือตรงไหนบ้างไหมคะโอ้ตรงนี้ยังเหลืออยู่หนึ่งแต่ว่าไม้มันสั้นเกินไปไหมแม่สั้นเกินไปหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่าเกินอุ้ยไม่เดี๋ยวอันนี้สมอนสีไม่เกี่ยวนะคะพี่ตีพลาดเองนะหมอนสีไม่เกี่ยวนะขอหาที่ฉีดนมหน่อยมีให้พับกูพับหมดอะกูเล่นคนเดียวนะคนอื่นไม่ต้องเล่นคนอื่นไม่ต้องเล่นกูเล่นคนเดียวอ่าแล้วก็ฉีดเพื่อสุขภาพ โอเคเรียบร้อยสบายแฮขอหาที่เล่นต่อละจ้าจากสภาพแล้วเนี่ยคิวน่าจะโดนตีอีกทีนึงนะเนี่ยคิวน่าจะโดนตีอีกทีนึงจังไงจังไงถ้าพี่ตีอีกทีนึงหนูวิ่งฉีกเป็นรถไฟจริงๆนะหนูจะวิ่งฉีกจริงๆนะเออเจ็บจุงเบยอ้าวพี่สมภพมารอช่วยพอดีเหรอคะรอ standby เลยค่ะพี่สมภพสมอนสีจะล้มภายในสามสองเอ้ยไม่ใช่อ่าจะมีเวลาฉีดนมสบายแฮอุ้ยมันโยนลูกมาใจเย็นนะพี่เราคุยกันได้นะพี่นะคือเรื่องมันมีอยู่ว่าพี่เนี่ยไม่คิดจะไปเอาคนอื่นบ้างเลยเหรอพี่พี่ไม่คิดจะไปเอาคนอื่นบ้างเหรอโอ้ยเมื่อกี้เกือบเฉียดหอยสมอนสีไปนิดเดียวมีกันแค่ไม้ตรงนี้จะนะอ้าหลอกไม่ข้ามหลอกไว้มีคนโดนหลอกแล้วหนึ่งมีคนโดนชนด้วยอะจิ้มนมแม่งเลยละกันเขาเรียกว่าจิตวิทยาพี่ค่ะเขาเรียกว่าจิตวิทวิทวิทยาแต่ว่าแต่ว่ารอบนี้ยังไงรอบนี้ยังไงเออโดนชนอีกแล้วก็จิ้มนมอีกหนึ่งยังไงเนี่ยยังไงโอ้ยทำไมเขาเดินไวจังวะรอบเนี้ยต้องกระโดดแล้วรอบนี้ต้องกระโดดแล้วติดสปิน แหงแหงอุ้ยขอบคุณมากเลยสมภพขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่สมภพค่ะแต่ว่าไม่ต้องแล้วอันนี้ปล่อยติดติ่งไปนิดนึงก่อนนะคะเพราะว่าเขาตามเราต่อเดี๋ยวค่อยไปหาที่ฮิวข้างหน้าเอานะเอข้างหน้านี่มีเพื่อนปั่นหรือเปล่าเอ่ยเพื่อนขาปั่นหรือเปล่าเนี่ยข้างหลังตรงนี้เนี่ยโอเคไม่มีคนกันก็กูเล่นคนเดียวหมดเลยจ้าแถวเนี้ยไม้เป็นของกูจ้าไม้ทั้งแบบเป็นของสมอนสีแล้วค่ะตอนนี้เป็นของสมอนสีคนเดียว โอ้ยแล้วตรงนี้ก็มีไม้ให้เล่นอีกล้านแผ่นถ้าตายนี่คือเพื่อนด่าควายแน่นอนนะคะจังหวะนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะล้มหรือว่าตายไม่ได้นะเดี๋ยวเพื่อนด่าแล้วไอ้ติ่งฮิวเนี่ยมันก็จะเสร็จอยู่แล้วเนี่ยพี่ลีโอขาขอให้สมอนสีฮิวเสร็จก่อนได้ไหมแล้วค่อยมาไล่ ขอเถอะนะขออีกนิดเดียวจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วโอ้ยยังยังอีกยังอีกยังจะตามหนูมาอีกโอ้ยพี่นี่แหละก็เนาะไปไล่คนอื่นมันก็ได้นะพี่หนูเหนื่อยแล้วดูเหนื่อยแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฉียดหอยน้องสมอนสีไปนิดเดียวเมื่อกี้เขาใช้บิงเลยเหรอสวยเลยแกเขาใช้บิงแล้วแสดงว่าเขาไม่สามารถมี teleport ไว้ใช้ท้ายเกมได้แล้วโอเคค่ะเสียงในหูของคิวตอนนี้บอกว่าเครื่องเตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะจริงๆมันเตรียมตั้งแต่ที่เขาบิงเมื่อกี้แล้วแต่เขาดันไม่โดนไงงั้นก็ลาก่อนละกันนะคะ <laughs> โอ้โหรอบนี้เนี่ยสมอนสีจุกจนน่องโป่งเกมมิ่งเขาจะตามเราอยู่ไหมอะแกคนเรามันจะตามคนคนหนึ่งได้นานเท่าไหร่วะได้นานเท่าไหร่วะแต่ที่แน่ๆเนี่ยเสียงหัวใจดังแล้วงั้นฉีกไปก่อนละกันแถวนี้มีที่เล่นอยู่ไหมเอ่ยเอ้ข้างหน้าคิวเล่นไปหมดแล้วนี่หว่านี่หว่าอ้าว อ้าว ไม่ตามแล้วเหรอ งั้นก็ไม่น่าตามแล้วนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคิวไปประตูดีกว่านะคะ อ้าวเดี๋ยวก่อนเหมือนจะไปเจอไอ้อิงเลยว่ะ งั้นก็โชคดีนะอิง รับไม้ต่อจากพี่ด้วยนะลูก <laughs> มีคนรับขี้แทนแล้วเราก็วิ่งไปเปิดประตูอย่างสบายเฮดีกว่า อ้าวข้างหน้ามีคนไปเปิดประตูก่อนเราแล้วเหรอ อ้าวไอ้อิงลง <laughs> สมหน่า โดนลีโอตีสมหน่า เฮ้ยทุกคนโดนตีล้มไวขนาดนี้เนี่ย เราต้องกลับไปช่วยมันไหมไอเด็กนี่แหละฮะ นั่นไงโดนจับมัตสั่งนั่งเก้าอี้ไปแล้ว <laughs> คิวยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงนะคะ แต่คนอื่นนะเขาวิ่งไปแล้วเนี่ยฮัลโหล ในจังหวะที่ฉันกำลังลีลาช้าๆไต่พวกเขาช่วยกันแล้วแก แต่คิวคิดว่าคิวนั่งรถไฟไปรับน้องดีกว่าว่ะไออิงจ๋าพี่กำลังมาหานะอิง รอพี่ก่อนนะอิง พี่กำลังไปช่วยแง่ แง่ แง่เอ้ยเดี๋ยว แล้วทำไมไปล้มกันอย่างนั้นเล่าไอ้พวกบ้าเอ้ยแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ สมอนสีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่กำลังมาหาคุณแล้วค่ะ คนไข้ทั้งสองรายทำใจดีๆไว้ก่อนนะคะ สมอนสีมาแล้วค่ะเงี้ย โอเคถึงแล้วมา พี่สมภพค่ะสมอนสีมาแล้วค่ะเจ็บตรงไหนหรือเปล่าคะมาค่ะพี่เดี๋ยวสมอนสีฮิวให้น้องสมอนสีจะฮิวให้พี่เองนะจะได้วายพ่อมาเฮ้ยเขาไม่สนใจเราอะแกเขาจะไปซ้ำไอ้อิงอะมาอะเล่นลุกขึ้นมาไอ้อิงจะตายแล้วเอ้ยไม่นะอิงล้มไปแล้วไอ้อิงล้มไปแล้วเล่นเล่นไปชนไอ้อิงหน่อยอิงลุกขึ้นมาใช้ชีวิตเออชนได้สวยเลยลูกแม่โอ้มาช่วยบอกแล้วมาช่วยบอกแล้วมาต่อตูต่อตูต่อตูเงี้ยเงี้ยเงี้ยอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอา พี่โอเขากด skill ผิดนะแม่ เย่รอดดีสวยพี่สวยออกกันเถอะทุกคน สวยงามอารามปรามปรามเย่ กลัวมากกลัวไอ้น้องอิงจะตายมากเมื่อกี้ เกือบตายจริงนะนั่นอ่ะกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดสับตะไคร้ก็ว่าไปนั่นโอ้โห รอบนี้ได้เดอะเบียดดีนักฉันว่ะ
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ